สวัสดีครับ ผม Burased บวรเจริญพันธ์ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หกหนึ่ง แล้ววันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม TIA Portal V สิบแปด ในการ Control ตัวของ PID และ Control ตัวของ Speed Conveyor นะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้หลักๆเนี่ยก็คือ เป็นตัวของ knob นะครับ แล้วก็ตัวของ Motor Control Speed ก็คือตัวของ แอล สอง เก้า แปด เอ็น แล้วก็ตัวของ PLC รุ่น เอส เจ็ด หนึ่งสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวของ conveyor ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมี encoder ติดมาด้วยนะครับ โดยที่การที่เรารับ input เนี่ยเราก็จะรับมาจากตัวของ knob นะครับ ก็คือรับมาเป็นค่า analog นะครับ แล้วก็ส่งค่าไปที่ตัวของ แอล สอง เก้า แปด เอ็น เพื่อเอานำไป control ตัวของ conveyor ต่อนะครับ โดยการสั่งการทุกอย่างก็จะมาจากตัวของ PLC นะครับผม ในภาพนี้ก็จะแสดงถึงการเป็น ระบบ control system ที่เป็น closed loop นะครับ ก็คือ การต่อไฟมาจาก supply เข้าตัว PLC นะครับ แล้วก็เชื่อมไปอย่างตัวของ แอล สอง เก้า แปด เอ็น นะครับ ตัวบอร์ด PLC ได้เชื่อมต่อไปตัวอย่างตัวบอร์ด แล้วบอร์ดเนี่ยก็จะเชื่อมต่อไปตัว conveyor แล้วก็เชื่อมไปที่ encoder ด้วย ซึ่ง encoder นี่ก็เชื่อมกลับมาที่ PLC นะครับ คือก็จะทำการปรับค่าตาม set point ถ้าค่าไม่ได้ตาม set point encoder ก็จะส่งค่าเซตมาที่ PLC เพื่อปรับค่า tuning ใหม่ครับผมเมื่อเราเปิดตัวโปรแกรมมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการสร้าง new project ใหม่นะครับ และในการเลือกของตัว PLC รุ่นที่เราจะใช้งาน เราก็จะเลือกเป็นตัวของ Simatic เอส เจ็ด หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ก็คือรุ่นของ Siemens นั่นเอง แล้วก็มาเลือกของตัว CPU ครับ เราจะเลือกเป็นตัวของ หนึ่งสองหนึ่งสี่ ซี ดี ซี ดี ซี ดี ซี นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นของ หก อี เอส เจ็ด นะครับ สองหนึ่งสี่ นะครับ ตามที่เห็นอยู่ในรูปเลยนะครับผม ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการโชว์นะครับว่าเราสร้างตัว ladder diagram ยังไงนะครับ ในฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นฝั่งของ ตัว main program นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นฝั่งของ function block ที่เราสร้างขึ้นมาเป็น PID loop นะครับ โดยมีเวลาที่ สิบ millisecond นะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนของฝั่ง main เนี่ย เราจะรับค่า analog input มา แล้วเราทำการ norm และ scale เองนะครับ ก็คือเป็นการ scale เพื่อปรับค่าออกมานะครับ แล้วก็ เป็นการมีการเช็คนะครับว่าค่าเนี่ยมากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์นะครับ แล้วก็จะเอาไป control ในด้านของการกลับทางนะครับ หรือว่าการ ตรงต่อทางขวาคือ clockwise หรือ counter clockwise นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีการในส่วนของ main ก็จะมีการ control เรื่องของ pulse width module ด้วยนะครับผม ในเรื่องของ PID นะครับ ก็จะมีการ ใช้ฟังก์ชัน block PID นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน block PID เนี่ยก็จะนำไปสู่การ tuning ต่อไปนะครับผม ในส่วนของจุดประสงค์ในการทดลองในครั้งนี้นะครับ ก็คือเราต้องการประยุกต์ใช้ตัว PID กับตัวของ conveyor โดยหากมีสิ่งของเนี่ยวางไปที่ตัว conveyor เนี่ย ระบบจะไม่ทำการลดระบบจะไม่ speed ตกนะครับผม ก็คือจะคง speed เท่าเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้ PID จะเป็นการไป control มันเองครับจาก PLC ครับ โอเคครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการสรุปสิ่งที่เราจะทำไปกันหลังจากนี้นะครับ ก็คือเริ่มแรกเราจะ set set point to เก้าร้อย นะครับ ก็คือเราจะไปตัวส่วนของ function block ที่เราสร้างขึ้นมาก็คือ PID loop ในหน้าเมื่อกี้นะครับ เราจะ set set point ให้เป็น เก้าร้อย นะครับ ก็คือยังไม่ได้รับค่าจาก knob ในตอนแรกนะครับ แล้วก็เราจะกดไปที่ toolbox ของตัว PID นะครับ แล้วก็ทำการ manual tune ตัว output ให้เป็น ห้าสิบ และลบห้าสิบ นะครับในห้าสิบ เนี่ยหมายถึง clockwise นะครับ ก็คือเคลื่อนไปตามเข็มนาฬิกา ส่วนลบห้าสิบ เนี่ยหมายถึง counter clockwise ก็คือเป็นการสวนกลับทางนั่นเองนะครับ โดยเมื่อเราเซตเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราทำการอัปโหลดแล้วเนี่ย เราก็จะตัวปรับให้เป็น auto tune ละ เราจะไม่ manual tune แล้วนะครับ ปรับเป็น auto tune แล้วก็เราทำการ fine tuning นะครับ ให้ระบบเนี่ยทำการเซตค่าพารามิเตอร์โดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเราจะอัปโหลดตัวพารามิเตอร์ที่ระบบเนี่ยเซตเข้ามาได้ อัปโหลดไปที่ตัวระบบ พี แอล ซี นะครับ แล้วทำการ set point set ตัว set point ของตัวฟังก์ชัน PID block ตัวตะกี้นะครับ ให้เป็นตัวรับมาจาก knob นะครับ ไม่ได้เซตเป็นตัว เก้าร้อย เหมือนเมื่อกี้ละ ในส่วนต่อไปก็จะไปดูนะครับว่าเราเซตค่ายังไง ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตั้งค่าตอนแรกเลยนะครับ จนถึงช่วงของการเซตพารามิเตอร์ครับผม โอเคครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราทำการเซตตัวของ output เป็น ห้าสิบ แล้วเนี่ย ระบบจะทำการ clockwise นะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าจากรูปเนี่ย ตัวของ conveyor จะเคลื่อนที่ไปตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราทำการจูนเป็น ห้าสิบ แล้วนะครับ output เราจะทำการจูนเป็นลบห้าสิบ บ้างนะครับ ก็คือเป็นการ counter clockwise นั่นเอง แล้วก็ให้ระบบนั้นจดจำค่าที่เป็นตัว parameter นะครับ ครับสังเกตนะครับหากเราหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ระบบจะไปทำการ clockwise ตัวของ conveyor นะครับแต่หากหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับตัว conveyor ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาด้วยเช่นกัน ในส่วนพารามิเตอร์นะครับ ถ้าสมมุติเรา clockwise เนี่ย ตามเข็มนาฬิการะบบพารามิเตอร์ output จะออกมาเป็นบวกแต่หาก counter clockwise พารามิเตอร์ออกมาเป็นลบนะครับผมสามารถสังเกตได้จากตัวโปรแกรมเลยครับในส่วนวันนี้สวัสดีครับ